เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น กิจกรรมเปลี่ยนชีวิตที่มีผู้สนใจนับพัน อยากมาร่วมเปลี่ยนชีวิตไปกับหนังสือ Atomic Habits พร้อมเข้ารับคำปรึกษาแบบ Exclusive กับสุดยอด 5 กูรูระดับประเทศ จากข้อความนับร้อยที่เขียนเรื่องราวส่งปัญหาเข้ามาร่วมสมัคร วันนี้เราได้คัดเลือกผู้โชคดีเพียง 5 ท่านเท่านั้น ที่จะได้เปลี่ยนชีวิตกับเราให้ดีได้กว่าที่เป็น ผู้โชคดีท่านแรกเป็นแอร์โฮสเตสสาว ที่ต้องทำงานรับผิดชอบตัวเองและน้องทั้งสองคนตั้งแต่อายุ 18 เพราะพ่อแม่เสียชีวิต ทำงานมาแล้วหลายอย่าง แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เปลี่ยนงานมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำได้ดีจริงๆ คืออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อไนซ์นะคะ อัญวรา ไชยราชค่ะ ปัจจุบันอายุ 30 ปีค่ะ ตอนนี้เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ แต่ว่าตอนนี้โดนพักงาน เพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิดอะค่ะ ก็ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่เสียนะคะไนซ์ก็เหมือนทำงาน แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลน้องด้วย เพราะว่าเราเป็นพี่สาวคนโตเนาะ ด้วยความที่เราอยากประสบความสำเร็จ เราก็เลยเหมือนหางานที่มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนงานมาแล้วแบบมากกว่า 5 ที่เลยอะค่ะ คือเหมือนแบบเราทำได้หลายอย่างมากเลย แต่ว่ามันไม่สุดเลยอะค่ะ เหมือนแบบมันไม่ expert ไปทางใดทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย แล้วเราปีนี้เรา 30 แล้วอะเราจะต้องเหมือนไปในทิศทางไหนต่อดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือควรจะแบบไปสักที่หนึ่งหรือว่าเลือกไปเลยดีไหมหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเรายังหาตัวเองไม่เจอเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้ว่าเราติดอะไร เพราะว่าคือนายเป็นคนตั้งใจกับชีวิตมากนะคะ คือเป็นคนแบบว่าตั้งใจมากๆจนแบบบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยเพื่อนแบบว่าไป enjoy กันข้างหลังอะไรเงี้ย เราไม่ได้ไป enjoy เลย คือเรารู้สึกว่าเราพยายามมากกว่า เราก็ควรจะได้มากกว่าไหมอะไรเงี้ย แต่อาจจะด้วยต้นทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เท่ากันเนาะ ต้องให้โค้ชช่วยชี้แนะ <laughs>
และโค้ชที่จะช่วยคุณอัญวราเปลี่ยนชีวิตให้ดีได้กว่าที่เป็นก็คือโค้ชนิดา เลิศประสบสุข โค้ชที่ปรึกษาและนักกลยุทธ์ธุรกิจสำหรับธุรกิจประเภท Expert Business
อาชีพอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยอยากจะทำธุรกิจอะไรเงี้ยค่ะถ้าธุรกิจนั้นมันมีความหมายมากพอสำหรับเขาหรือมันมีความสำคัญสำหรับเขามากพออ่ะคือมันเรียกว่ามันมี motivation หรือว่ามันมี drive มีแรงขับ ที่อยากจะทำเรื่องนั้นให้สำเร็จถูกไหมคะทีนี้มันต้องประกอบด้วยอันที่สองนอกจากสำคัญแล้วไม่พออันที่สองคือ ตัวเองต้องมีความเชื่อว่าตัวเองจะสามารถทำได้สำเร็จได้ด้วยนะซึ่งหลายคนน่ะมีความเชื่อต่อตัวเอง ซึ่งเราเรียกว่า limiting belief เป็นความเชื่อที่จำกัดตัวเอง คือไม่เชื่อว่าเราจะทำได้นะซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากการเลี้ยงดูจากเหตุการณ์ในอดีต จากประสบการณ์หรือผลลัพธ์ในอดีตที่เราเคยเจอมา เช่นเราเคยสอบตกเลขตอนป.2 แล้วเราก็เลยบอกว่าเราเป็นคนไม่ฉลาดเราเป็นคนไม่เก่ง คือสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่ออยู่ในระดับลึก ถ้าเราไม่มาเรียนเรื่องพัฒนาตัวเอง หรือเรื่องจิตวิทยาเราก็จะไม่เข้าใจว่าจริงๆเรามีสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อที่ฝังอยู่ในสมองของเราอยู่ แล้วมันก็เลยส่งผลต่อการกระทำของเราต่อการลงมือทำถูกไหมคะทีนี้ถ้าเราเคยเชื่อว่าเราไม่เก่ง เราเชื่อว่าเราไม่สามารถทำได้ พอเราจะไปทำธุรกิจอ่ะมันก็ทำให้เราอ่ะคาดหวังผลลัพธ์อยู่ลึกๆอยู่แล้วว่าเราจะล้มเหลว มันก็เลยไปเชื่อมโยงกับเรื่อง self esteem ไงคะเพราะว่าเรื่องของ self esteem คือการที่เรามองว่าเรามีคุณค่า และคู่ควรกับความสุขและความสำเร็จและสิ่งดีๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานธุรกิจความสัมพันธ์ ความรัก การเลี้ยงลูกอะไรเงี้ยทุกอย่างมันถึงส่งผลหมดเลย ความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนอื่น การสื่อสารกับคนอื่นทุกอย่างมันถึงสะท้อนมาจากระดับของ self esteem ที่เรามี เพราะฉะนั้นถามว่าการจะพัฒนาต้องทำยังไง ก็ต้องไปพัฒนา self esteem ซึ่งได้แนะนำให้คุณไอซ์ไปอ่านหนังสือแล้วเนาะในนั้นมันก็จะมีพูดถึงเรื่องของ แกนที่สำคัญต่างๆอะค่ะข้อต่างๆที่เวลาเราจะพัฒนาเรื่องของ self esteem ต้องทำอะไรบ้าง รวมทั้งมีเทคนิคที่ช่วยให้เขา เปลี่ยนความเชื่อที่จำกัดตัวเองอะที่เรียกว่า limiting belief อะค่ะ เช่นฉันไม่เก่ง ฉันไม่ดี ฉันสำเร็จไม่ได้อะไรเงี้ย เปลี่ยนให้เป็น empowering belief empowering belief คือความเชื่อที่มันจะพาเราไปข้างหน้า ที่มันจะทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายของเรามากยิ่งขึ้น ที่มันจะทำให้เรา มีความสุขและได้มีชีวิตในแบบที่เราต้องการ อันนั้นอะคือจะเป็นเรียกว่า empowering belief เช่นสมมติเราบอกความเชื่อใหม่คือฉันคู่ควรกับ ความสำเร็จ แล้วเราก็จะมาหาหลักฐานว่าแล้วทำไมอันนี้มันถึงไม่ใช่เป็นแค่ความเชื่อแต่มันถึงเป็นความจริงด้วยซ้ำ ทำไมฉันถึงคู่ควรกับความสำเร็จล่ะ เราก็อาจจะหาหลักฐานว่าอ๋อเหมือนของคุณไนท์คือแบบตอนนั้นฉันล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่ากับการไปสมัครแอร์แต่ในที่สุดฉันก็สำเร็จนะ นี่ไงหลักฐานชิ้นหนึ่งแหละที่บอกว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จ มีหลักฐานอะไรอีก ก็หามาอาจจะมี3 4 5หลักฐานเนี่ยค่ะ
หลังจากที่คุณอันวราได้ปรึกษาปัญหาการพัฒนาตนเองกับโค้ชนิดาแล้ว ไปฟังกันครับว่าเธอมีความรู้สึกอย่างไร
รู้สึกว่าเหมือนเราจริงๆเราไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเราไม่ได้หลงทางอะค่ะเราแค่ว่าเหมือนจับจุดไม่ถูกเฉยๆเราสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดมันก็เหมือนเป็นประสบการณ์ทำให้เราเหมือนเจริญเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อะค่ะแต่แค่เหมือนเรายังหาไม่เจอเฉยๆว่าเราจะเอาประสบการณ์ทุกอย่างอะค่ะไปเป็นอาชีพหรืออะไรยังไงต่อได้บ้างแต่ว่าเมื่อกี้โคชก็แนะนำมาเรียบร้อยแล้วก็คือเหมือนต้องคุยกับตัวเองเยอะๆแล้วก็เหมือนต้อง list แล้วก็ทำความ List มาเป็นข้อๆอย่างจริงจังอะค่ะ ว่าสิ่งที่เราชอบหรืออะไรเงี้ยค่ะมันสามารถไปเป็นอาชีพอะไรได้บ้างก่อน แล้วเราก็จะแบบไปตกผลึกตรงนั้นอีกทีนึงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ชอบตรงที่โค้ชบอกว่าเหมือน ถ้าเราเจอในสิ่งที่เราชอบจริงๆเราจะทำมันได้โดยที่แบบไม่มีเรื่องของเงินหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเลยอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็คิดว่า ดีมากที่แบบได้คุยกับโค้ชในวันนี้อะค่ะ
นอกจากนี้คุณอันวรายังได้รับหนังสือ Atomic Habits หนังสือที่จะช่วยสร้างนิสัยที่ดีขึ้นได้อย่างเป็นขั้นเป็นตอน วิธีการในเล่มจะช่วยเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเดิมๆแบบทีละเล็กทีละน้อย แล้วก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจ และตัวตนที่อยากเป็นได้แบบถาวร จากนี้คุณอันวราต้องกลับไปทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อค้นหาตัวเองและเป้าหมายที่ต้องการ คุณอันวราจะเปลี่ยนชีวิตให้ดีได้กว่าที่เป็นอย่างไร มาติดตามกันต่อในตอนต่อไปครับ